สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเนิร์ดติดหนังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะมารีวิว Blu-ray กันบ้างนะครับ คราวก่อนเรารีวิว ดี วี ดี ไปแล้วแหละ คราวนี้เรามารีวิว Blu-ray กันบ้างนะครับ ทึง เรื่องอะไรวะไม่รู้ โอเคข้ามไปอ่า ดูปกก็น่าจะรู้แล้วนะครับ มันก็คือเรื่องฉลาดเกมโกงเองนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ BadGenius นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่ Blu-ray ของไทยนะ มันเป็น Blu-ray ของ เกาหลี ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นของเกาหลีนะครับผมผมเป็นการ pre-order แบบจากตัวแทนนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมไป pre-order มาได้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งแล้วนะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือ Blu-ray ของเกาหลี แต่ว่ามีภาษาไทยนะครับผม รู้สึกซับแต่ เรื่องซับอะไรยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่มีเสียงไทยแน่นอนนะครับ โอเค เราจะมาดูกันว่าข้างในใน Blu-ray นี้เป็นเวอร์ชันเกาหลีมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับผมและนี่คือโฉมหน้าของ Blu-ray ภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกงหรือ BadGenius นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็น Blu-ray ของจากประเทศเกาหลีนะ แต่ว่ามีเสียงไทย เพราะฉะนั้นคนไทยไม่ต้องห่วงครับผม ดู ดูเสียงไทยแน่นอน มาดูรูปลักษณ์กันก่อน รูปลักษณ์นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโปสเตอร์แบบปกติเลย แล้วข้างหลังก็จะเป็น ชื่อหนัง BadGenius แบบ cool ๆดูดีเลยทีเดียวเรียบๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็นชื่อหนังเหมือนกันเลยนะ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็น BadGenius เหมือนกันนะครับ เป็นชื่อหนังแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ศูนย์สามหก คืออะไรวะ แล้วก็มีบอกตรงนี้นะครับว่า Blu-ray ตรงรอบข้างก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ช่องแผ่นออก แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวบอกฟังก์ชันของ Blu-ray แผ่นนั้นๆนะครับผม ซึ่งมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ เพราะสีมันค่อนข้างที่จะทึบ แล้วก็กลมกลืนไปนิดนึง เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง แต่ที่แน่ๆมันคือมันบอกฟังก์ชันนะครับผม มีบอกด้วยนะว่าเสียงไทยกับเกาหลี ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยรูปตัวละครหลักนะครับ ผมจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นตัวละครหลักนั่นแหละ แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ พื้นผิวมันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นพื้นลื่นๆ แต่มันไม่ได้พื้นธรรมดา มันก็ ดูดีไปอีกแบบอะได้ยินเสียงเล็บขูดปะ เนี่ย ผมขูดใกล้ไมค์แล้ว มันก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม กับ Blu-ray Import ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค โอ้ย แน่นนิดนึง ตันแตนอ้าว เดี๋ยวนะทำไมแกะออกมา กลับด้าน อันนี้ด้านหน้าของมัน แต่พอแกะออกมา มันกลายเป็นด้านหลังเฉยเลย โอเค ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก เป็นกล่องสวมที่แข็งแรงใช้ได้เลย เนี่ย ประมาณนี้ ครับผม อ่า โอเค วางไว้ก่อน และนี่ก็คือข้างหลังของ Blu-ray คือเปิดออกมาเป็นข้างหลังผมก็งงเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็มีบอกฟังก์ชันเหมือนกัน แล้วก็ตรงไหนวะที่บอกว่ามีเสียงไทย นี่ไง Audio ไทย ห้าจุดหนึ่ง ดี ที เอส ดี ดี เอส ด้วยนะ จัดว่าแจ่มเลยทีเดียว แล้วก็มีตาอะไรมากมายไม่รู้ นี่ก็คือข้างหน้าปกของ ดี วี ดี Blu-ray แล้วทำไมมันมีรอยตรงนี้วะเฮ้ย อ้าว กรีดขาดตอนเนี้ย อ้าว ชิบหายแล้วกู ฝาไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากที่ส่งนะ เกิดจากผมล้วนๆ กรีดไฟล์มากไง ไปกรีดโดนตรงนี้โห ไม่เป็นไร เสียเสียดายอ่ะ โอ้ เป็นรอยเลย โอเค ถ้าเกิดจะกรีดอะไรเนี่ย ก็ระวังนิดนึงนะครับผม อย่ากรีดไฟล์แบบผม โอเค เราจะไปดูข้างในกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ กล่องก็คือกล่องเหมือนคล้ายๆกล่อง ดี วี ดี มันไม่เหมือนกล่อง Blu-ray ถ้าเกิดใครซื้อ Blu-ray ก็จะพอเข้าใจนะว่า Blu-ray จะเป็นกล่องน้ำเงินแล้วก็มีแถบติดเนี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วเป็นของ Import นะฮะ มาดูข้างในกัน อันนี้ก็เป็น Blu-ray ใสๆ อ่า แน่นอนมันก็ต้องมีแผ่น Blu-ray อ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ แผ่น Blu-ray โอ้ นี่ เป็นแผ่นแบบใสๆเลย มองแวบแรกนึกว่าหนังสยองขวัญ โอเค ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ Blu-ray อย่างเดียว มันมีนี่ครับของแถมเล็กๆน้อยๆจากหนัง เออดีไว้แผ่นแบบนี้มันมีของแถมด้วย แล้วก็ประมาณนี้ เรามาดูกันว่าของแถมมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมันเหมือนเป็นการ์ดนะครับผม เดี๋ยวดูอันเล็กก่อน เป็นการ์ดภาพยนตร์นะครับ ถือว่ากระดาษเนี่ยเป็นกระดาษอ่อนแต่ลื่นพอสมควรเลย เป็นกระดาษอ่อนนะครับ ไม่ได้แข็งมาก ข้างหลังก็จะมีนี่ เป็น charac เป็นเหมือนโปสเตอร์ character ตัวละครนะครับ เป็นรูปแบบการ์ด สะสมได้เลย มีครบทั้งสี่ตัวละครนะ แล้วก็อันนี้โปสการ์ดเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อ เป็นเหมือน เป็นเหมือน photo เป็นรูปอะครับของตัวละคร ท่าเก๊กต่างๆอะไรของเขาเนี่ย อ่า ก็สีก็โอเคเลยนะครับ เป็นกระดาษปกติเลยไม่ได้ดีเลยอะไรมาก ข้างหลังนี่เหมือนกันนะ แต่ข้างหน้าไม่เหมือนกัน โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสมุดอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นพวกรายละเอียดของหนังต่างๆนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเป็นภาษาเกาหลี <laughs> คือเนี่ยป๋องเจงจ่องป้องปังปิ้งป๋องอะไรเนี่ย เราก็ไม่รู้ภาษาเกาหลีอะไรมาก ใครรู้ภาษาเกาหลีเนี่ย แปลให้หน่อยนะครับผม ผมไม่รู้เลย แต่น่าจะเป็นสมุดอะไรพวกนี้เนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็หมดแล้วสำหรับของใน Blu-ray Import จากเกาหลี แต่ว่าเป็นหนังไทยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นั่นเอง ใครสนใจนะครับ ก็ลองหาซื้อได้ มันน่าจะมีคนรับ รับ Import อยู่เนี่ยแหละ แต่ก็ราคาเท่าไหร่ก็ลองไปตกลงกันอีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับรีวิว Blu-ray BadGenius หรือฉลาดเกมโกงนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนิร์ดติดหนังด้วยนะครับ และอย่าลืม กดกระดิ่งคลิปด้วยนะ เพื่อ ติดตามคลิปใหม่ๆของเนิร์ดติดหนังอ้อช่องเรามีระบบ Donate แล้วนะข้างล่างเนี่ย ถ้าใครอยากจะเป็นกำลังใจให้ช่องแล้วก็สามารถ Donate มาได้นะครับ เพื่อจะนำไปพัฒนาช่องต่อไปนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนเพื่อสุขภาพฟันที่ดี สวัสดีครับ